สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ โอ้โห ฝนมาแล้วครับ นี่นะ ไล่มาจากทางนู้นครับ เนี่ย จะถึงเราแล้วครับ ฝั่งโน้นตกหนักแล้วครับ นู่น ขาวโพลนเลย โอ้โห ดูงานเราครับ ยังไม่เสร็จเลยนะ เพิ่งได้ฝั่งโน้นนะครับ ฝนไล่มาแล้ว ฝั่งนี้เมฆมันยังโล่งอยู่ แต่ว่าลมก็พัดมาแล้วครับ พัดไล่ลมมาทางนี้แล้ว จะถึงเราแล้วครับ ตอนนี้ก็ปรอยๆ แล้วนะครับ โอ้ น่าจะไม่รอด ฝั่งโน้นตกหนักมากครับ มาแล้วครับ ไม่รอดครับ โอ้ ทั้งฝนทั้งลมเลยครับ โอ้โห เปียกหมดแล้วครับ เอายังไงดีเนี่ย หนีกลับบ้านก่อนไหม โอ้ เนี่ย ลมแรงๆ มาแป๊บเดียวครับ เมฆโล่งๆ เมื่อกี้หายหมดเลยนะ มันพัดฝนมานะครับ โอ้โห อย่างหนาวเลย ไถได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนครับ ถ้ามันหยุดตกเร็วก็น่าจะได้ไถต่อครับ ถ้าตกไม่หยุดก็น่าจะได้กลับบ้านนะ เอ้า ฝนไปแล้วครับ เนี่ย เมื่อกี้มืดๆ มาจากฝั่งโน้นนะ ดูครับ เมฆโล่งเลยนะ ลมมันพัดไปนู่นหมดแล้วครับ นู่น ไปมืดอยู่ฝั่งนู้นแทนครับ โอ้โห มาไวไปไวครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็โล่งเหมือนเดิมแล้วครับ ยังมีตกปรอยๆ บ้าง แป๊บเดียวเองนะ ไม่ถึง 5 นาทีครับ มาแรงมาก ไม่ถึง 5 นาทีครับ ไปแล้ว เมฆโล่งแล้วครับ โน่นพัดไปฝั่งโน้นแล้วครับ โอ้โห มาไวไปไว ก็เราก็ไถได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะ ไปได้ครับ ไม่ลื่นนะ เดี๋ยวก็จะไล่ไถกลับไปโน่นคืนแล้วครับ ตอนนี้เกือบครึ่งแล้วนะ โอเค เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับ ดูว่าจะเอาวันนี้ให้เสร็จนะ